สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ FC คูโบต้าบ้านดุงทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ เช่นเคยครับเซลล์ต้นคูโบต้าบ้านดุงนะครับวันนี้นะครับ โอ้ยสวัสดียามเช้าๆเนี่ยครับ เอาบรรยากาศนะครับภายในร้านรอบๆนะครับ มาให้ชมนะครับนี่ ครับ รถเข้ามาใหม่ ๆ นะครับกำลังล้างนะครับนี่ อันนี้นะครับ ผมเซลล์ต้นจะพามานะครับ ติดป้ายจองรถนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าจองออนไลน์นะครับมานะครับนี่ครับมัดจำมา1,000 บาทนะครับจองออนไลน์นะครับนี่ ครับทั้งซื้อเงินสดทั้งซื้อเงินผ่อนนะครับ ผม นี่นะครับ อันนี้นะครับ จังหวัด สกลนครนะครับ อันนี้ขอนแก่นนะครับ เบอร์แวงน้อยนะครับ สำหรับลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวนะครับ มารับชมได้เลยนะครับ วันนี้จะพาไปเลือกรถนะครับ ให้ลูกค้านะครับจองออนไลน์เข้ามานะครับ คันไหนสวยๆเนาะวันนี้นะครับ นะครับ เป็นรถที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ลูกค้านี่ นะครับ รถ L40 L50 ปุ้งกีนะครับ นี่ครับ เป็นรถที่เข้ามาใหม่ๆนะครับเนี่ย ดาว 5,000 ดาว 10,000 บาท L50 คันนี้สวยนะครับนี่ น่าจะจองได้นะครับคันนี้นะครับ เป็นรถปี 63 นะครับคันนี้ ครับสภาพเดิมทั้งคันนะครับ L50 นะครับ ตัวธรรมดานะครับ DT นะครับ นี่ครับ จองเลยครับคันนี้เลยครับ นี่นะครับ ก็จะเลือกรถประมาณนี้นะครับ สภาพเดิมสวยๆนะครับ ให้ลูกค้านะครับ คันไหนไม่ สวยก็รอก่อนนะครับ รอก่อน ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรสอบถามเซลล์ต้นนะครับ 061-073-8682 นะครับ นี่นะครับ จองแล้วนะครับ นี่นะครับ L50 นะครับ สามารถจองออนไลน์ได้นะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ ไปดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ก็สวยนะครับวันนี้นะครับ L4018 แต่ลูกค้าชอบ SP นะครับเอาคันนี้ดีกว่าครับ มีท่อไอเสียด้วยนะครับ นี่ครับ 400 ชั่วโมงนะครับ L4018 SP นะครับ ลูกค้าแจ้งมาขอจอง นะครับมัดจำมา 1,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่าน ใดที่สนใจนะครับ ก็โทรสอบถามเซลล์ต้นได้ที่เบอร์ 061-0738682 หรือนะครับทักแชทมาได้เลยนะครับ นี่ครับสนใจจองรถนะครับโปรโมชั่นยังไงอ่ะ แบบไหนนะครับเดี๋ยวเซลล์ต้น เลือกให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูเองอันนี้จะไปเช็คสภาพให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เรามาเลือกรถก่อนนะครับ เอกสารลูกค้าก็ส่งมาครบแล้วเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้เซลล์ต้นด้วยนะครับผมนะครับ นี่นะครับ ติดป้ายแล้วครับจองเรียบร้อยนะครับมัดจำ1,000 บาทนะครับสุด KSC นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ สวยครับ แก้ว